สวัสดีค่ะ พบกับช่องชอบทำชอบเที่ยวค่ะ วันนี้พี่ต๋อมจะมาทำปอเปี๊ยะเจ ถ้าทานเจต้องมีเมนูนี้ไว้ทานเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ สูตรนี้ทำได้ประมาณ 20 อัน มีแผ่นปอเปี๊ยะ วุ้นเส้น เห็ดหอม แครอท กะหล่ำปี ซีอิ๊วขาว และซอสหอยนางรมเจค่ะ เราจะมาผัดไส้กันก่อนนะคะ ใช้น้ำมัน 4 ช้อนโต๊ะ แล้วนำเห็ดหอมที่เราแช่น้ำให้นิ่มและล้างสะอาดแล้ว หั่นเป็นชิ้นบางๆ ลงไปผัดกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเราผัดเห็ดหอมจนสุก เราจะใส่กะหล่ำปีที่ล้างไว้ แต่ต้องรอให้สะเด็ดน้ำจริงๆนะคะ เพื่อให้เวลาผัดจะได้ไม่แฉะจนเกินไป และจะทำให้ปอเปี๊ยะทอดกรอบได้นานด้วยค่ะ ถ้าใครมีผงปรุงรสเจ ใส่ 1 ช้อนชา แต่ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ คราวนี้ก็ตามด้วยแครอทที่เราหั่นแล้ว 1 หัวเล็กค่ะ เราจะผัดจนกว่ากะหล่ำปีและแครอทสุกและนิ่มก่อนนะคะ คราวนี้เราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมเจ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ผักที่ผัดก็สุกและนิ่มแล้ว เราก็จะใส่วุ้นเส้นและเติมซีอิ๊วขาวอีก 2 ช้อนโต๊ะลงไป แต่ถ้าใครไม่ได้ใส่ผงปรุงรส ก็สามารถเติมซีอิ๊วขาวเป็น 3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ในส่วนของวุ้นเส้น พี่ต๋อมจะหั่นเป็นท่อนเล็กๆ เพราะเวลานำไปห่อจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ไส้ที่พี่ต๋อมผัดจะไม่มีน้ำจากผักออกมา เราจะได้ไส้แบบแห้งๆ และเมื่อจะนำไปห่อกับแผ่นปอเปี๊ยะ เราจะรอให้ไส้เย็นซะก่อน ซึ่งเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่จะทำให้แผ่นปอเปี๊ยะกรอบนานค่ะ ระหว่างที่เราจะรอให้ไส้เย็น เราจะไปทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ พี่ต๋อมใช้น้ำตาลทรายแบบไม่ฟอก 100 กรัม แล้วน้ำเปล่า 100 ml ค่ะ คนจนน้ำตาลละลาย แล้วเติมเกลือนิดหน่อย และน้ำส้มสายชูอีก 1 ช้อนโต๊ะลงไปค่ะ เราจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 15 นาที น้ำจิ้มของเราจะไม่ถึงกับเหนียวนะคะ คราวนี้เราจะใส่พริกกัน เผ็ดตามชอบเลยนะคะ แต่พี่ต๋อมใส่ 5 เม็ดค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้รอให้น้ำจิ้มเย็น เดี๋ยวเราจะไปห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ พี่ต๋อมสั่งซื้อแผ่นปอเปี๊ยะมาทางออนไลน์ เราจะวางเป็นมุมแบบนี้ แล้วใส่ไส้พอประมาณ แล้วม้วน และพับซ้ายและขวา และม้วนต่อจนเสร็จ ในส่วนปลายเราจะทาด้วยน้ำเปล่าค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะที่พี่ต๋อมสั่งซื้อมา ดีตรงที่ไม่แตกง่าย กรอบและไม่อมน้ำมันค่ะ ตอนนี้พี่ต๋อมห่อจนไส้หมดแล้วเราไปทอดกันค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ให้ใส่ปอเปี๊ยะที่ห่อลงไป เราจะทอดปอเปี๊ยะจนให้ได้สีเหลืองอ่อนพอ เพราะเมื่อนำขึ้นมาสีจะเข้มขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะ ซึ่งในส่วนของไส้สุกอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทานกับน้ำจิ้มที่เราพักไว้ โดยน้ำจิ้มที่เย็นแล้วเราจะใส่แครอทหั่นและถั่วลิสงป่นลงไป ตอนนี้เราได้ปอเปี๊ยะเจพร้อมน้ำจิ้มไว้ทานแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ